กดรีเซ็ตแล้วก็ไม่ทำงาน แสดงว่าอุปกรณ์ภายในน่าจะมีเสียหายขึ้นนะครับ สังเกตไหมครับ ขึ้นติดๆดับๆ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้น นี่ผมต้องใช้มือกดเยอะๆนะครับ กดแรงๆถึงจะขึ้น overload เสียนะครับ เราก็ สั่งซื้ออะไร หรือว่าเอาถอดตัวนี้ overload นี้ไปเทียบซื้อที่ร้านขายอะไหล่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเช็คซ่อมเป็นเครื่องปั่นผักผลไม้ก็คือแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องปั่นของยี่ห้อชาร์ปนี่นะครับ อาการเสียที่ทางเจ้าของแจ้งมาก็คือว่าไฟไม่เข้าเครื่องไม่ทำงาน เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คทดลองอาการเสียกันก่อนครับผม ก่อนที่จะทำการแกะเช็คด้านใน ให้ท่านผู้ชมนะครับ ลองดูตรงโถปั่นด้านล่างก่อนนะครับ ตรงครีบของโถปั่นตรงนี้สำคัญนะครับ นี่ครีบตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันจะไปกดตัวสวิตช์ที่อยู่ด้านใต้ของเครื่องนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกด้วย ในกรณีที่ถ้าเราไม่ใส่โถปั่นหรือว่าไอตัวครีบตรงนี้มันหักเครื่องก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือไม่มีรอยแตกหักหรือไม่นี่ถ้าเรามาดูที่ตัวเครื่องสังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวล็อกใช่ไหมครับนี่เป็นครีบตรงนี้นะนี่เป็นร่องใส่โถสำหรับโถนะครับนี่ สำหรับใส่โถนะ ทีนี้มันจะมีมุมหนึ่งที่มันเป็นสวิตช์นะครับสวิตช์ safety นั่นเอง นี่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นปุ่มล็อก นะครับมาดูอีกมุมหนึ่ง นี่ ตัวนี้มันคือเป็น ตัวกดสวิตช์นะครับนี่เวลาเราใส่โถปั่นเข้าไปเนี่ยนะครับไอตัวครีบเมื่อกี้มันจะกดสวิตช์ลงแบบนี้นี่ตัวนี้มันจะเป็นระบบ safety เพราะว่า มอเตอร์ของเครื่องปั่นแบบนี้มันจะมีความเร็วสูงมากนะครับหากไม่ใส่โถปั่นเข้าไปตัวนี้ก็อันตรายนะครับ สังเกตนะครับเวลาเราใส่โถปั่นเข้าไปนี่นะครับสังเกตตัวครีบนะปึ๊บนะ ครีบตัวนี้จะไปกดสวิตช์ให้ต่อให้วงจรให้กระแสไฟจ่ายไปยังมอเตอร์นะครับถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกเครื่องจะไม่ทำงานหรือว่าไม่มีโถ เครื่องก็ไม่ทำงานเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ตรงครีบตรงนี้สมบูรณ์นะครับแสดงว่าโถปั่นไม่มีปัญหาอะไรเลย นี่ก็แกะเช็คด้านในได้เลยครับผม ครับผมก็ใต้ฐานก็จะมีสกรูล็อกอยู่4ตัวตรงนี้ตัวเป็น5ตัวนะครับแล้วก็ขันสกรูออกเลยนะครับ นี่ เมื่อขันสกรูออกแล้วก็เปิดฝาครอบใต้ฐานออกเลยนะครับก็ระวังนิดนึง เพราะว่าสายไฟมันอาจจะหลุดก็ได้ นี่ ตรงนี้เป็นตัว overload นะครับปุ่มกด reset อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ ตัว overload จะอยู่ด้านในนะครับเราก็ถอดออกเลยนะครับตัวนี้มันจะเป็นเขี้ยวล็อกเป็นคลิปล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ดันออกหน่อยนึงนะเพื่อง่ายในการเช็คนะครับ นี่ ถอดออกแล้ว ด้านในก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับ หลักการทำงานของเครื่องปั่นนี่ ส่วนสวิตช์ตรงนี้ สวิตช์ที่เป็นตัว safety นะครับสวิตช์ตรงนี้คืออยู่ตำแหน่งด้านล่างเลยครับนี่ นะครับด้านล่างนะสวิตช์ safety ก็มีโอกาสนะครับ สวิตช์ตัวนี้อาจจะเสียก็ได้แล้วก็ชุด overload แล้วก็ตัวสวิตช์สั่งการทำงานนี่นะครับ จุดแรกที่เราจะเช็คก็คือว่าเบื้องต้นเลยนะครับ เช็คสายไฟก่อนเลยนะครับผม สายไฟถ้าเราดูจากสภาพมันอาจจะขาดในก็ได้ นี่ใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ เราก็ตั้งย่านมิเตอร์ไปที่ R คูณ1หรือคูณ10ก็ได้นะครับ อันนี้ผมตั้งไปที่ R คูณ10ก็แล้วกันสำหรับมิเตอร์เข็ม นี่สำหรับสายปลั๊กไฟอาจจะขาดในก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ตรงขั้วปลั๊กตรงนี้เลยแล้วก็ไล่นะครับสายสีน้ำเงินตรงนี้นะครับจิ้มดูนะครับขึ้นไม่เอ่ยไม่ขึ้นนะครับลองวัดอีกฝั่งหนึ่ง นะครับคนละเส้นกัน สายไฟเส้นนี้ไม่ขาดนะครับ ต่ออีกฝั่งหนึ่งครับก็เป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลเข้าตรงไหนสายสีน้ำตาลเข้าตรงตัว overload แล้วก็ใช้สาย มัลติมิเตอร์นะครับแตะตรงขั้วนี้ แล้วก็วัดตรงสายสีน้ำตาลนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับสังเกตแสดงว่าสายไฟไม่มีปัญหาอะไรทีนี้ก็ตัวต่อไปครับเช็ค overload เลย overload มันก็คือเป็นฟิวส์อัตโนมัตินะครับมันตัดการทำงานหากมีปัญหาเกิดความร้อนสูงหรือเกิดการลัดวงจรมันมีโอกาสนะครับที่อาจจะเสียแต่ส่วนน้อยมากที่จะเสียนะครับเพราะปกติกด reset แล้วมันก็จะ คืนสู่สภาพเดิมนี่มันก็คือฟิวส์ตัวหนึ่งเป็นฟิวส์อัตโนมัติที่สามารถ reset ได้นั่นเองนะครับ นี่ในการวัดก็คือเหมือนฟิวส์เลยนะครับตั้ง R คูณ1หรือคูณ10ก็ได้ ถ้าเราใช้เข็มมิเตอร์วัดตรงนี้จะต้องขึ้นนะครับนี่เข็มต้องขึ้น อันนี้เข็มไม่ขึ้นนะครับกด reset ก็ไม่ขึ้น กด reset กด reset ขึ้นเลยเห็นไหมครับ แต่ขึ้นติดติดดับดับ สังเกตเห็นไหมครับขึ้นติดติดดับดับ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวไม่ขึ้น นี่ผมต้องใช้มือกดเยอะๆนะครับกดแรงๆถึงจะขึ้น พอปล่อย มันก็ไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าโดยปกติแล้วตัว overload นะครับถ้ามันเกิดการทริปนะครับเมื่อเรากด reset ปุ๊บ มันจะต้องขึ้นนะครับแต่อันนี้ไม่ขึ้นนี่ตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ overload เสียนะครับเราก็ สั่งซื้ออะไรหรือว่าเอาถอดตัวนี้ overload นี้ไปเทียบซื้อที่ร้านขายอะไรได้เลยนะครับหรืออาจจะสั่งซื้อค้นหาในเพจออนไลน์ได้นี่นะครับผมก็ผมได้ใช้สเปคนี้เลยนะครับทีนี้ก็เริ่มทำการเปลี่ยนเลยนะครับปลอกสายไฟแล้วก็บิดให้แน่นนะครับ ก็ไอตัว overload มันจะมี รูอยู่ตรงขานะครับผมก็จะสอดสายไฟ เข้าในรูเลยนะครับเพื่อให้การบัดกรีรับกระแสไฟได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่ แบบนี้นะครับ ก็ในการบัดกรีก็ต้องระวังอย่าให้ตะกั่วมันหยดลงไปข้างล่างนะครับด้านล่างเป็นขดลวดมอเตอร์นะครับผมนี่ก็บัดกรีได้เลย ทำการบัดกรีเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับในการบัดกรี นะครับนี่ไหม ทีนี้ก็อีกสายนึงครับสายสีน้ำเงิน บิดด้วยให้มันแน่นนะครับ อย่าให้สายมันแตก นี่ประมาณนี้ ก็บัดกรีเลย นี่เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ ก็เมื่อกี้ผมลืมวัดนะครับลืมใช้มิเตอร์วัดเทียบให้ดูนะครับก็วัดตรงนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับตัว overload นะนี่นะใช้มิเตอร์ ตั้งไว้ที่ R คูณ 10เหมือนเดิมนะครับ นี่ ก็นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ สังเกตตรงเข็มมิเตอร์นะนี่นะครับ นี่ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ ตัว overload นี่ถึงแม้จะกดไม่กดก็ตามนะครับเข็มมิเตอร์ก็ต้องขึ้นตลอดเวลาเพราะว่า overload เวลาที่เกิดการ กินกระแสมากเกินไปหรือเกิดการลัดวงจรตัวนี้มันจะเกิดการทิปนะครับแล้วก็มันก็จะตัดการทำงานมันจะวัดไม่ขึ้นนะครับเรากดเวลาเรากด reset ปุ๊บมันก็จะต่อสภาวะให้เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้คือไม่ต่อแล้วนะครับคือมันเสียนั่นเองนะครับนี่นะ นี่ตัวนี้คือเสียนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็โอเคแล้วเราทำการประกอบได้เลยครับผม แล้วก็ประกอบเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ นี่มันจะเป็นด้านเดียวนะครับประกอบด้านนี้มันจะไม่ได้นะครับมันก็จะ fix ตำแหน่งอยู่แล้วนี่ใส่เข้าไปเลยนะครับมันก็จะล็อกอัตโนมัติ นี่นะครับล็อกแล้วนะครับ นี่ ทีนี้ก็ประกอบฝาครอบเลยครับผม นะ เมื่อประกอบฝาครอบเสร็จแล้วก็ขันสกรูล็อกตามตำแหน่งเดิมนะครับ5ตัว ก็ ขันสกรูประกอบฝาครอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมา test การทำงานกัน ก็เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยผมก็ เสียบปลั๊ก เตรียม test การทำงานเลยนะครับ ลองปรับไปที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับ นี่ สังเกตเห็นไหมครับทำงานนะครับผม ทำงานแล้ว นะครับตำแหน่งหนึ่งนะตำแหน่งสอง ตำแหน่งสองนะครับ นี่ส่วนสวิตช์ตรงนี้เป็นระบบพันนะครับคือกดสั่งงานเป็นแบบแมนนวลนะครับ นี่กดปล่อย กดปล่อยนะครับ สวิตช์ก็จะคืนตำแหน่งเดิม นะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วทีนี้เรามาดูนะครับถ้าผมจะถอดโถปั่นออกนะครับแล้วก็ลองกดสวิตช์ว่าเครื่องจะทำงานหรือไม่ลองดูนะครับ นี่ไม่ทำงานนะครับไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนไม่ทำงานนะครับ เป็นระบบ safety เพราะว่ามอเตอร์มันมีความเร็วสูงมากหากไม่ได้ใส่โถปั่นนะครับตรงนี้นะครับอาจจะเกิดอันตรายกับมือได้หรือว่าผู้ที่ไม่รู้นะครับก็อาจจะเป็นอันตรายนั่นเองนะครับนี่ไม่ทำงานนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีสวิตช์อยู่นะครับวิธีการ test ได้นะครับสวิตช์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าผมกดสวิตช์ตรงนี้นะครับโดยไม่ใส่โถปั่นนี่ นะครับผมกดสวิตช์ตรงนี้นะครับโดยไม่ได้ใช้โถปั่นนะแล้วก็กดสวิตช์นะครับ เห็นไหมทำงานนะครับผม ปกติเลย ถ้าปล่อยนะครับ เนี่ยมันก็มีสวิตช์เป็น safety นั่นเอง ประมาณนี้ ครับผมสำหรับการเช็คซ่อมเครื่องปั่นผักผลไม้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสาเหตุก็คือว่าเป็นที่ตัว overload เสียก่อนที่ท่านผู้ชมจะแกะซ่อมเราก็ลองกดปุ่ม reset ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับของชาร์ปรุ่นนี้นะมันจะมีปุ่ม reset นั่นเองถ้ากดปุ่ม reset แล้วไม่หายก็แสดงว่าอาจจะเกิดปัญหาที่ภายในก็ลองแกะเช็คไปทีละ step นะครับรับรองว่าเจอสาเหตุแน่นอนซึ่งคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ